ฟิล์มไฟฟ้าหรือ Smart Film เหมาะกับผู้รับเหมาและอินทีเรียเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะมันช่วยยกระดับงานออกแบบและเพิ่มมูลค่าโปรเจกต์ได้อย่างชัดเจน และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมฟิล์มไฟฟ้าถึงตอบโจทย์กับสายงานนี้ เพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับงานของคุณ แค่ใส่ Smart Film เข้าไปในโปรเจกต์ก็สามารถโปรโมทงานให้ดูทันสมัย แตกต่างจากคู่แข่งได้ทันที กลายเป็นผลงานโชว์เคสที่เรียกลูกค้าใหม่ได้อีกด้วยค่ะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องรื้อไม่ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ สามารถติดทับกระจกเดิมได้เลย เหมาะกับทั้งงานรีโนเวทและงาน built-in เสริมความพรีเมียมให้กับดีไซน์ สามารถเปลี่ยนกระจกธรรมดาให้กลายเป็นกระจกที่เปลี่ยนใสทึบได้ในคลิกเดียว ช่วยให้การออกแบบภายในดูทันสมัยหรูหราและไฮเทคยิ่งขึ้น ใช้แทนผ้าม่านได้เลย ประหยัดพื้นที่ ดูแลง่าย และไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นเหมือนผ้าม่าน เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นภูมิแพ้ ตอบโจทย์ทั้งความเป็นส่วนตัวและความโปร่งโล่ง ลูกค้าหลายคนอยากได้ห้องที่ดูโปร่งไม่อึดอัดแต่ยังอยากมีความเป็นส่วนตัวอยู่ In-house Smart Film คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด In-house Smart Film ทางเลือกใหม่ของคนทำงานออกแบบที่ไม่อยากทำแบบเดิมๆ สนใจทักแชทหาเราได้เลย เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมงทุกวัน ไม่มีวันหยุดค่ะ